สวัสดีค่ะพบกับน้องต้องเซรีไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องต้องก็พามาชมรถในส่วนของเครื่องปั่นส่งนะคะที่เสรีไทยรถช่วยสาขาสุราษฎร์ธานีเท่านั้นนะคะ ก็ในส่วนของคันนี้นะคะเดี๋ยวต้องพามาดูเลยนะคะยาริสปี สองพันยี่สิบ นะคะนี่เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ร้านของน้องต้องนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคันนี้นะคะก็ไม่แค่หลักหมื่นไม่เพียงสามหมื่นห้าเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นปลายแดงค่ายหกเซนว่าน้องต้องค่ายสามเซนว่าเท่านั้นนะคะ นี่มันได้รถไม่ไปเลยนะคะ ที่สำคัญไม่น้อยไม่แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะให้ดูตั้งแต่ช่วงหน้าใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ก็ดวงไฟนะคะยังมีความใสกิ้งเลยนะคะ ไม่มีคราบเรื่องคราบมองแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของโฉมหน้านะคะ ก็เป็นโลโก้ของ โตโยต้าตัดโดยสีดำสีขาวนะคะ นี่ถึงลงตัวมากนะ ตัวนี้ในในโฉมหน้าตัวเก่านะเพราะว่าเป็นโฉมหน้าปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านถัดมาเลยนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างให้นะคะ นี่เป็นแม็กเดิมโรงงานของจากโตโยต้าเลยนะคะ เป็นยางไม่ไฮปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้ก็มาในส่วนของคิวกันซาดมาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ด้ามจับนะคะ ก็มีแผ่นกันรอยมาให้นั่นนี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในคันนี้กันนิดนึงนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำเดิมๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้คันบันไดนะคะ นี่ภายในนะคะก็ยังมีความไหม้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องพาไปชมในส่วนของด้านถัดมากันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างห้องผู้โดยสารกันมั่งนะคะ นี่ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนั่งได้ประมาณสามคนนะคะ ภายในของอันเอ่อยาริสคันนี้ก็คือกว้างขวางทีเดียวเลยนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถของน้องต้องนะคะสวยทุกคันไม่แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยที่สำคัญนะคะ รับกันเครื่องเกียร์สองปีหรือว่า หนึ่งหมื่นกิโลนะคะ นี่ในส่วนของด้านล่างนะคะคันนี้นะคะ นี่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะก็ วางของได้เยอะนะคะนี่คันนี้ในจะเป็นในส่วนของห้าประตูนะ มองเห็นในส่วนของด้านในได้เลย เดี๋ยวนะคะ ให้ดูรอบคันกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวต้องเปิดเล็กไม่ให้ดูนะคะ ต้องบอกไปว่าไม่ของต้องนะคะอยู่ที่สามหมื่นห้านะคะ ให้ดูเลยว่า ไม่น้อยจริงไหม นี่ไม่สามหมื่นห้าไม่แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เอ่อไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ นี่เปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงแล้ว อ่าในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็ยังมีแผ่นหมอก็ให้เลยนะคะ นี่ เดิมๆเลยนะคะเม็ดซี่ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รับกันเครื่องแก๊สสองปีหรือว่าหนึ่งหมื่นกิโลด้วยนะคะให้ดูนี่เม็ดอาร์คของโตนะคะยังเรียงสวยกลมดิกทุกคันเลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้นี่วะถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะรถสวยเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะคะ ที่สำคัญราคาถูกป้อนหกพันบาทเท่านั้นนะคะ อ่ะใครดูในส่วนของยาริสแล้วไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของ เอ ที กันบ้างนะ เอ ที ของต้องก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีเทาดำสีแดงนะคะ หรือว่าสีอะไรเนี่ยสอบถามเข้ามาได้เลยคันนี้นะคะ เป็น เอ ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ก็สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ แดง ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็ให้ดูในส่วนของโฉมหน้าเลยนะคะ คันนี้ได้ไปในโฉมหน้าตัวใหม่เลยนะคะนี่ โลโก้โตโยต้านะคะ สีดำตัดโดยสีแดงนะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้ก็มาในส่วนของแม็กเดิมโรงงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ไฮทั้งสี่เส้นนะคะในส่วนของด้านข้างก็เป็นในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ เปิดได้ดูภายในของคันนี้นิดนึงนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เกียร์ออโต้คันบันไดเหมือนกัน แต่คันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ ที นะคะ ใครเคชอบทรงยาวนะคะ ก็แนะนำ สี่ประตูนะคะ คันนี้ก็แนะนำเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันนิดนึงนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นั่งได้ประมาณสามคนนะคะ ไม่มีความอึดอัดแต่อย่างใดนะคะ ภายในคือไม่มากนะคะ ใครได้ไปในส่วนของคันนี้นี่คือแบบโคตรคุ้มอะ คันนี้นะคะต้องเปิดจากด้านในนะคะฝาท้ายนะคะนี่ให้ดูเลยนะคะตัวนี้เป็นยาริส เอ ที นะคะนี่โลโก้ของด้านล่างนะคะดวงไฟในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ยังคงมีความใสกิ้งอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะคันนี้นะคะก็สามารถพาไปติดในส่วนของคิวกันศาสตร์เพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต้องแจ้งโปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะ ใครสนใจยาริสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กหรือว่า เอ ที นะคะของต้องนะคะ ร้านอยู่ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามน้องต้องได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะเบื้องต้นนะคะท่านใดที่สนใจเดือนนี้ต้องมีโปรโมชั่นให้ด้วยจองแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเฉพาะอีกห้าเดือนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้ง สามหมื่นกิโลที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถก็ หกพันห้าร้อย ได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ต้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วทุกพื้นที่ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองเนี่ยคิดถึงน้องต้องเสรีไทยนะคะ บ๊ายบาย